สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ วันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ อี พี แบ่งปันยามเย็นค่ะ อี พี ที่สี่แปดหกกันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆค่ะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า จัดส่งฟรีมีเก็บปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์นะคะพี่เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ สะดวกปลายทางค่ะพี่สาโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้เดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้ค่ะ แบ่งปันยามเย็นค่ะพี่ อี พี สี่แปดหก นะคะพี่จ๋าเย็นวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ หมายเลขที่หนึ่งเป็นพระลีลาเนื้อผงค่ะพี่จ๋าเนื้อดินเนื้อผงนะคะพี่ประมาณนี้นะคะพี่จ๋า พร้อมกันเลี่ยมหน้าตามาชัดสวยค่ะพี่ พระลีลานะคะพี่จ๋าเลี่ยมเก่าเลี่ยมไว้เลี่ยมใช้งานค่ะ ลีลาหมายเลขหนึ่ง สามร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่สองเป็นลีลาเนื้อตะกั่วค่ะพี่จ๋าสนิมแดงโชว์คราบกรุมีมาชัดสวยเลยค่ะพี่ พระลีลาเนื้อตะกั่วค่ะ หมายเลขที่สองนะคะพี่จ๋าเป็นลีลาเนื้อตะกั่วสามร้อยบาทค่ะ หมายเลขสามเป็นเหรียญพ่อท่านคลิ้งวัดถลุงทองค่ะพี่ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ค่ะพี่จ๋า เหรียญพ่อท่านคลิ้งวัดถลุงทองค่ะ แบ่งปันสามร้อยบาทพ่อท่านคลิ้งเก่าสวยค่ะพี่ หมายเลขสี่เป็นเจ้าแม่กวนอิมพันมือค่ะพี่จ๋ามาในเลี่ยมสีทองนะคะพี่จ๋า องค์สีทองเหลืองอร่ามค่ะ เจ้าแม่กวนอิมพันมือค่ะพี่จ๋าพร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานค่ะสามร้อยบาทหมายเลขที่สี่เก่าสวยค่ะ หมายเลขห้าเป็นพระคงเลี่ยมเก่าค่ะพี่จ๋า เลี่ยมเก่าเลี่ยมไว้เลี่ยมใช้งานค่ะพี่พระคงที่เลี่ยมมีรอยร้าวรอยลานนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะพระคงเนื้อดินค่ะพี่จ๋า แบ่งปันที่สามร้อยบาทพระคงเก่าสวยค่ะ หมายเลขหกเป็นเหรียญหลวงปู่ดุลกายทิพย์ค่ะพี่ หลวงปู่ดุลกายทิพย์พร้อมเลี่ยมค่ะพี่จ๋า พร้อมใช้งานนะคะพี่ หลวงปู่ดุลจังหวัดสุรินทร์ค่ะ แบ่งปันสามร้อยบาทหมายเลขที่หกค่ะ หมายเลขเจ็ดเป็นพระร่วงหลังลิ่มค่ะพี่จ๋าหน้าตาชัดนะคะพี่องค์นี้ค่ะเป็นเนื้อตะกั่วค่ะ พระร่วงหลังลิ่มเนื้อตะกั่วหมายเลขเจ็ดค่ะ เบอร์เจ็ดค่ะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ แบ่งปันสามร้อยบาทค่ะพี่หมายเลขที่แปดเป็นพระท่ากระดานค่ะท่ากระดานเนื้อตะกั่วเก่าๆเลยค่ะพี่จ๋า ท่ากระดานหมายเลขแปดค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าท่ากระดานหมายเลขแปดเก่าๆเลยค่ะพี่ หมายเลขที่เก้าเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ค่ะ ปู่ไข่เบอร์เก้านะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ หมายเลขเก้านะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงปู่ไข่ค่ะ แบ่งปันสามร้อยบาทเก่าสวยค่ะหมายเลขสิบเป็นพระรอดนะคะพี่จ๋า พระรอดเนื้อมาแบบนี้เลยค่ะพี่จ๋าเก่าๆค่ะ พระรอดสามร้อยบาทหมายเลขสิบค่ะ หมายเลขสิบเอ็ดเป็นเหรียญยี่สิบห้าพุทธศตวรรษค่ะพี่ พร้อมเลี่ยมนะคะพี่จ๋าเป็นเนื้อตะกั่วค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าเหรียญยี่สิบห้าพุทธศตวรรษค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทหมายเลขสิบเอ็ดค่ะ สิบสองเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อวัดเขาตาเคลาค่ะพี่จ๋า เหรียญหล่อหลวงพ่อวัดเขาตาเคลาค่ะ หลังแพะนะคะพี่จ๋า เก่าสวยค่ะพี่หลวงพ่อวัดเขาตาเคลาค่ะแบ่งปันสามร้อยบาทหมายเลขสิบสองค่ะ หมายเลขสิบสามค่ะพี่จ๋า สิบสามเป็นพระรอดเนื้อดินหน้าตามาชัดสวยค่ะ พระรอดหมายเลขสิบสามค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าแบ่งปันสามร้อยบาทพระรอดหมายเลขสิบสามค่ะ สิบสี่เป็นพระผงสุพรรณค่ะพี่จ๋า ผงสุพรรณหน้าตามาชัดหมายเลขสิบสี่ค่ะ เบอร์สิบสี่เก่าสวยค่ะ แบ่งปันที่สามร้อยบาทพระผงสุพรรณหมายเลขสิบสี่ค่ะพี่ สิบห้าเป็นพระพุทธนะคะพี่จ๋ารูปหล่อพระพุทธค่ะพี่มีร่องรอยการปิดทองค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋า แบ่งปันพี่ๆสามร้อยบาทเลยนะคะพี่จ๋า หนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่นี่ค่ะเดี๋ยวแม่บ้านวัดขนาดความสูงให้ชมนะคะพี่หมายเลขสิบห้าเป็นเอ่อ พระพุทธนะคะพี่จ๋าสูงความสูงอยู่ที่สองนิ้วค่ะพี่แบ่งปันสามร้อยบาทค่ะหมายเลขสิบหกค่ะพี่จ๋าสิบหกเป็นเหรียญพระสมุหะเอ่อพระสมุหะขิงนะคะพี่จ๋าพระสมุขิงค่ะพี่ผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยค่ะพี่จ๋า เหรียญพระสมุขิงค่ะพี่เป็นเอ่อข้อมูลจากเจ้าของนะคะพี่ปีสองพันสี่ร้อยหกสิบแปดค่ะเหรียญเก่าพศลึกนะคะพี่จ๋าสภาพก็ผ่านการใช้งานค่ะพี่หมายเลขสิบหกเหรียญพระสมุขิงค่ะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทค่ะสิบเจ็ดเป็นแหวนพญานาคค่ะพี่จ๋าแหวนเป็นรูปพญานาคนะคะพี่จ๋าเนื้อทองผสมค่ะ เก่าๆเลยค่ะพี่จ๋า แหวนรูปพญานาคเนื้อทองผสมเก่าสวยเลยค่ะ แบ่งปันสามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าแหวนรูปพญานาคหมายเลขสิบเจ็ดค่ะ สิบแปดเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่จ๋า รูปหล่อพ่อเงินหน้าตามาชัดสวยยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะพี่หลวงพ่อเงินเก่าสวยหมายเลขสิบแปดค่ะ แบ่งปันสามร้อยบาทรูปหล่อหลวงพ่อเงินเก่าสวยค่ะ หมายเลขสิบเก้าค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญจอบใหญ่สภาพใช้ค่ะ หลวงพ่อเงินพิมพ์จอบใหญ่นะคะพี่ เก่าสวยสภาพใช้ค่ะพี่จ๋ามาแบบเก่าๆห่วงไม่มีนะคะพี่จ๋านี่ค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี สามร้อยบาทค่ะหมายเลขยี่สิบค่ะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเนื่องวัดจุลามณีค่ะ หลวงพ่อเนื่องตอกโคดนอหนูค่ะพี่จ๋า พ่อเนื่องวัดจุลามณีค่ะพี่ ลาภผลพูนทวีเก่าสวยค่ะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อเนื่องนะคะพี่แบ่งปันสามร้อยบาทค่ะ หมายเลขยี่สิบค่ะ ยี่สิบเอ็ดนะคะพี่จ๋ายี่สิบเอ็ดเป็นพระสมเด็จค่ะสมเด็จเก่าพิมพ์วัดเกตชัยโยค่ะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบเอ็ดค่ะ มีร่องรอยการปิดทองนะคะพี่ แบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทเก่าสวยค่ะ ยี่สิบสองเป็นสมเด็จเก่าเช่นกันค่ะพี่จ๋าเบอร์ยี่สิบสองนะคะพี่ สามร้อยบาทเก่าสวยหมายเลขยี่สิบสองค่ะ ยี่สิบสามนะคะพี่จ๋าเป็นสมเด็จเก่าเช่นกันค่ะ แบ่งปันสามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบสามนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ ยี่สิบสี่เป็นตะกรุดหลวงพ่อทาค่ะพี่จ๋า ตะกรุดหลวงพ่อทาถักเชือกลงรักค่ะพี่เก่าๆเลยค่ะ นี่ค่ะพี่จ๋าเก่าๆเลยนะคะพี่ถักเชือกลงรักค่ะพี่จ๋าความยาวอยู่ที่สองนิ้วค่ะพี่แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี เลยค่ะพี่จ๋าตะกรุดสามร้อยบาทค่ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขค่ะพี่จ๋าหนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะฝากพี่ๆนะคะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าจัดส่งฟรีมีเก็บปลายทางค่ะถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่วันนี้ก็ขอจบคลิป อี พี แบ่งปันยามเย็น อี พี ที่สี่แปดหกไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า